นะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่ FC ทุกคนเลยนะคะจ้ะ มารับสาวน้อยไปส่งรถ
ทำไมเป็นไอฮะ
โรงเรียนนะคะรถโรงเรียนอุ้ยวันนี้ใครตัดผมไม่สวยจังเลย
แม่นั่งถักเมื่อกี้นี้
โอ้โหสวยมากเลยค่ะลูก ไปไปเร็วเร็วเร็วมาเร็วแม่พีแล้วแม่พีแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันเดี๋ยวจะไม่ทัน
ไปไป
โอ้โห ไปรถคันไหนไปรถคันไหน
ไปไหน
อ้าวไปรถคันไหน
ไปไปลูกไปไปไป
เร็ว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 
หน้าเดี๋ยวเพื่อน
เออเอามาลูกมา ไปค่ะน่ารักนะคะ นี่แหละขวัญใจ
สวัสดีค่ะ
นะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่
อุ้ย มินน้อยท่องคาถาองค์ปู่ได้ด้วยเหรอมี
ของ
FC บอก
ท่องยังไงนะท่องยังไงนะลูก
ท่องว่ายังไงลูก อิมินาสกาเรนะใช่ไหมลูก ไหน
ชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช
<laughs> ไหน เร็ว ไหนท่องให้ฟังหน่อยสิ
ท่องนี่อีมินาเลย
อิ
พนมมือด้วยโอ้นมมือด้วย
โอ้นะโมพุทธายะไหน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 โอ้โหเดี๋ยวทดสอบก่อน
นะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช
โอ้โหมี FC บอก ไหนไหนไหนนี่องค์ปู่อยู่นี่ลูกองค์ปู่อยู่นี่นี่นี่ไหนไหนท่องตามป้าแอนเดี๋ยวอิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริกิตนาคราช
โอ้
มหาลาพัง ประสิทธิเม นะมะนะโค
อริยะ
อริยะเมตไตรโย
โอ้
โอ้
นะโมพุทธาย
คือ เขาอาจจะไม่ชัดแต่ว่าเขาท่องได้จริงค่ะ
ยินเดี๋ยว
นะคะเก่งมากเลยเก่งมากเลย
มือแค่ มือแค่โอ้
เห็นไหมแอดมินซึมซาบ จิตนะคะดวงธรรมขององค์ปู่เพราะว่าเขาอยู่ที่นี่ FC เขาก็จะซึมซาบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ อบรมสั่งสอนของ พวกเรานะคะที่อยู่ที่นี่นะคะเขาจะคือเขาไม่มีเด็กอยู่นะแต่เขาอยู่กับผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ก็จะบ่มเพาะให้เขาเป็นคนดีนะอันนี้ไม่ถูกนะลูกอันนี้ทำไม่ถูกนะอันนี้ไหว้ผู้ใหญ่ต้องไหว้ยังไงไหว้สวยๆนะอะไรประมาณนี้นะคะอย่าปล่อยแล้วปล่อยแล้ว โอ้โหนี่ <laughs> นะคะ FC
โอ้ รถจะมาแล้วรถจะมาแล้วใกล้หรือยัง
รอรถรอรถลูกรอรถ
ถักเป็นสวยแล้วนี่
เก่งมากเลยนะคะ
โอ้สวยจังเลย
ท่องคาถาองค์ปู่ได้ด้วย <laughs> ถ้าพี่ลงกรไม่บอกก็ไม่รู้นะเนี่ย
รอดูกันนะ รอดูกันนะมายังนะ หรือว่าเลยเราไปแล้วบอ
ยังไม่มามินน้อยบอกว่ายังไม่มารถยังไม่มานะรถก็จะมาฝั่งด้านนี้นะคะนี่ค่ะด้านนี้เพราะว่ามินน้อยเรียนอยู่ที่โรงเรียน
ยังไม่มาใช่ไหม หรือว่ารถเราไปแล้วหรือเปล่า
นะแถวบ้านม่วงนะคะ
ไม่ใช่ลูกทางนู้นถ้ารถจะมา <laughs> ทางนี้ไม่ใช่
อืม 1:47 แล้ว
อันนี้ขากลับ นู้น 47แล้วเหรอ
1 โมง 4 เออ 1:47แล้ว
ไม่ใช่มัน
ไม่ถ้ารถเข้ามาเนี่ยรถเขาจะชะลอ แล้วชะลอปุ๊บเขาจะโทรหาผู้ปกครอง เออเพราะว่ารถน่ะถ้ารถเข้าประจำทางเขาจะต้องจอดปุ๊บแล้วก็ต้องโทรตามว่าเด็กนักเรียนจะไปโรงเรียนไหมนะคะเขาต้องจอดอยู่แล้วแล้วก็ต้องโทร เออ ถ้าโรงเรียนไปนะถ้ารถโรงเรียนไปอันนี้ถ้ายังไม่มาแสดงว่ายังไม่มาเดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน
มายัง รถมายัง ไปก่อนแล้วไหมเนี่ยรถไปแล้วเหรอ หรือยังเนี่ยลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกันมันจะทันรถไหมจะทันรถไหม <laughs> ทันรถไหมทันรถไหม
มาลุ้นกันลุ้นกันจะทันรถไหมจะทันรถไหม
เอ้ยรถไปหรือยังหรือยังไม่ไป รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
อืม อืม
ใช่ไหม โอ้โห
โรงเรียนแอดมินสะอาดมากนะคะสะอาด เขาเรียกว่าไปเจอมาแล้วแล้วก็อู้นะคะ
เราต้องรอลุ้นนะคะว่า
สะอาดสะอ้านเลย
รถไปก่อนหรือว่ายังไม่ไป
เรามาลุ้นกันจริงๆ
มินว่ารถไปหรือยัง มินรถไปยัง ฮะ
เอ
โอเค
เบ๊ะล่ะเบ๊ะล่ะ
รอลุ้นรอลุ้น ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดาไม่ถูก
เบ๊ะไม่รู้ว่ารถไปยัง แล้วถามป้าแอนไหม ป้าแอนว่ายังนะป้าแอนว่ารถยังไม่ไปนะ อ่ะเรามารอลุ้นกันเรามารอลุ้นกัน
เพราะว่าวันนี้เราออกมาแบบ
นะ
7:47นะคะก็เลย
สวัสดีค่ะ
กังวลนิดว่ารถไปหรือยังหรือยังไม่ไปนะ
พี่จันเพ็ญพี่พุทธาสวัสดีค่ะ คุณบ่าวกี้สวัสดีค่ะคุณลัคมีคุณวานีนะคะ
ยังง่วงนอนอยู่เหรอลูก
มาส่งนะคะมี FC มาส่งหนูทั้ง400กว่าคนน่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่แม่
โอ้โหขอบคุณค่ะเขาขอบคุณ
FC ค่ะ
FC เด้อที่มาส่งเขาน่ะ
<laughs> โอ้
อุ้ยไหว้สวยจังเลยลูก
เป็นจะทางไงหลัง หวายนี่แหละ
มาแล้ว <laughs> โอ้รถมาแล้วรถมาแล้ว
มาแล้วโอ้
โอ้รถมาแล้วรถมาจริงๆเลย
ย
โอ้ยรถมาจริงๆเลยนะอ่ะ
มาแล้วแท้มาแล้วแท้
เอ
เอ้าลุงพันธุ์ก็มาส่งด้วย
อ่ะ อุ้ยลุงพันธุ์ก็มาส่งด้วยลุงพันธุ์ก็มาส่งด้วย
ส่งด้วย
โอ้ป้าลูกป้า
ไปรอรับตรงนี้นะคะ
เอ อเดี๋ยวตอนเย็นมารอรับกันตรงนี้นะจ้าลูก bye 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 <laughs> ไปแล้วไปแล้ว บางทีก็รถโรงเรียนก็จะมา 7:40นะคะบางทีก็มา แล้วแต่ rate เวลาของบางทีเพราะมันจะมีเด็กโตด้วยในรถนี้มีเด็กโตด้วยนะคะเด็กโตเด็กเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นมินน้อยก็จะเลิกประมาณ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อนนะ
16 นาฬิกากว่านะคะ ก็จะได้มากับเด็กโตนะ
ว้ายังทันยังทัน ค่อยละลุ้นใหญ่เลยว่าโอ้ย
<laughs> แม่พีกลัวจะรถไม่ทันหลานนะ
ทันไหมทันไหม ใช่กลัวแบบบุดวิดรถไปแล้วอะไรเงี้ยเราออกมา
ไม่เพราะว่าเราบอกว่าถ้ารถมาปุ๊บเขาจะจอดปุ๊บเขาจะโทรหาคุณแม่ ว่ารถมาถึงแล้วน้องไปโรงเรียนไหม
ถ้าสมมติไม่เห็นเราใช่ไหม ถ้าสมมติไม่เห็นเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่มีรถที่จะผ่านไปก่อนหรอกไม่มีเพราะว่าเขาจอดรับตลอด อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปหาจุดก่อนนะ
ภาพ ต้องไปหาหัวหน้างานก่อน
<laughs> มีความสุขเนาะปากแปะนี่ โอ้ยนอนเล่นทรายกระดึงกระดึงกระดึงนะคะอ่ะเดี๋ยว มาเก็บเงินเก็บทองนะคะ อย่าต่อยคอยเด้อตายเลย หมดไหม นี่ค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วป้าทุกคน หลังจากที่ไปส่งมินน้อยกลับมาแล้วก็นำเงินนำทองมาเก็บเรียบร้อยแล้วเราก็เข้ามาที่ร้านนะคะก็สุดทึ่งนะคะที่เห็นมินน้อยนะคะท่องคาถาองค์ปู่นะคะปาริจิตได้ด้วยนะคะถึงแม้อาจจะมีบางคำที่มันไม่ชัดนะคะแต่ว่ามินน้อยเขาเรียกว่า เป็นลูกหลานองค์ปู่นะอยู่ที่นี่นะการซึมซับนะคะเด็กๆเขาจะได้การซึมซับเข้าไปในจิตใจของเขานะคะเขาจะได้รับสิ่งดีๆอย่างแน่นอนนะคะค่ะเพราะว่าพวกเราอยู่กับมินน้อยก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานคนหนึ่งนะคะของเราเองนะคะก็พากันดูแลนะมินน้อยนะคะคือน่ารักมากนะคะเขามีความน่ารักนะในตัวของเขาเอเดนคิดว่า FC ทุกคนก็น่าจะ มีความรักต่อมินน้อยเหมือนกันเพราะนางน่าเอ็นดูมากนะคะฉลาดด้วยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ